ในข้อสามนะครับ คอรนอ ของพวกนี้ ตัวมากสุดคือยี่สิบลูกจะเห็นว่าสิบมันตัดยี่สิบลงตัวใช่ไหม ดังนั้นตัดสิบออกไปก่อน ก็จะเอาแค่สองตัวนี้ไปคิดคอรนอ โอเคไหมครับนะ คอรนอของ สิบ สิบสองยี่สิบยี่สิบเป็นตัวมากสุดสิบเนี่ยไปหารมันแล้วลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เท่ากับคอรนอของ ตัดเอาสิบทิ้งไป คอรนอของสิบสองกับยี่สิบซึ่งก็คือหกสิบ งั้นเดี๋ยวเราขยายตัวส่วนให้เป็นหกสิบ สิบขยายเป็นหกสิบหกเท่า เจ็ดขยายหกเท่าสี่สิบสอง สิบสองขยายเป็นหกสิบห้าเท่าสิบเอ็ดห้าห้าสิบห้า ยี่สิบขยายเป็นหกสิบสามเท่า เก้าขยายสามเท่ายี่สิบเจ็ด โอเค สี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ดก็หกสิบเก้าหกสิบเก้าลบออกห้าสิบห้าก็เหลือสิบสี่ แม่สองตัดครับ ก็จะได้เจ็ดส่วนสามสิบแม่สองตัด ทีนี้มาดูนะครับ อย่างอันเนี้ยเราจะเปิดวงเล็บออกได้เลยไหม เปิดวงเล็บออกได้ไหมครับ เออ ที่เราบอกว่าเออ สมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม มันคือเปลี่ยนกลุ่มการบวกใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้
เออแต่นี่มันนี่มันเครื่องหมายลบอยู่เห็นป่ะ
คือเหมือน
เออเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็อย่าไปทำมัน โอเคนะ ก็ทำไปตามเอ่อวงเล็บที่เขาให้มานะครับ นะแต่เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการบวกใช่ไหมครับเราถึงได้เปิดวงเล็บแล้วทำพร้อมกันได้นะครับ อ่าทีนี้ก็ ตรงไหนยังไม่ทำก็ เขียนขึ้นมาก่อนสิบเจ็ดส่วนสิบแปดยังไม่ได้ทำอะไรรอลบ เราจะไปทำในวงเล็บก่อน อ่าไปจัดการในวงเล็บนะครับ คอรนอของเก้ากับสิบสอง คอรนอของเก้ากับสิบสองมันได้สามสิบหก นะครับ เก้าขยายเป็นสามหกขยายสี่เท่าสองขยายสี่เท่าเป็นแปด สิบสองขยายเป็นสามหกขยายสามเท่าห้าขยายสามเท่าเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดส่วนสิบแปด จะลบด้วยยี่สิบสามส่วนสามสิบหก สิบแปดกับสามหกเป็นเลขที่หารกันลงตัวครับ สิบแปดสองครั้งได้สามหกดังนั้นคอรนอจะเท่ากับตัวมากคือเท่ากับสามหก อ่าคอรนอจะเท่ากับตัวมากคือเท่ากับสามหก สิบแปดขยายเป็นสามหกขยายสองเท่า นั้นสิบเจ็ดขยายสองเท่าเป็นสามสิบสี่สิบเจ็ดสองสามสิบสี่ ตัวหลังมันส่วนสามหกอยู่แล้ว ยี่สิบสี่เอ่อโทษสามสี่ลบยี่สิบสามก็เหลือสิบเอ็ด ก็สิบเอ็ดส่วนสามหกนะครับอันนี้ก็ทำตามลำดับ ตามวงเล็บไปนะครับ